ไม่ค่อยเข้ามาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าวันนี้มาแม่มาแม่กินข้าวเที่ยงบ่หลายหรอกข้าว บ่หลายบ่หลายก็จะกินข้าวปุ้น กินข้าวก่อนค่อยกินข้าวปุ้นพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าโดยซ้ำซ้าย จ้าโดยซ้ำซ้ายคำหนาวคำได้ จ้าโดยแปลว่ากินข้าวเด้อทุกคน ไงกัน ไข่คางหังพี่น้อง อืมไข่คางหัง ผักลำ กินกับผักลำได้พี่น้องคนเข้ากัน แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อทุกคน อืม ใส่ข้าวปุ้นฮะ กินข้าวปุ้นอยู่แล้ว กินกับผักชีเขาเอิ้นผักชีอย่างก่อน อืมนี่แหละพี่น้องลูกโดดเกือบเกือบพี่น้อง ไม่กินหรอก กลัว กินอย่างนี้แหละพี่น้องจังไป ใส่ผักบุ้ง
เป็นยาด้วยสำหรับครับ
เออน้องปลาผักอันนี้นะ เราเลยต้องกิน ที่บอกว่าเป็นเป็นยาผู้ดูยาอย่างบุ มันขายกำละสิบบาทพี่น้องหาไม่ค่อยได้เห็นดอกพี่น้องพักนี้ เห็นไหม พักนี้ไม่ค่อยได้เห็นหรอก
ที่บ้านยายก็มีต้น
บอก นี่แหละชีวิตกูบุรีรัมย์พี่น้อง เจ็บเช้ามาแต่แบบนี้เที่ยงมากับแบบนี้แหละพี่น้อง เด้อกินน้ำกันเป็นคำพักพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ว่าก็ ผู้ใดว่ามีแขวก็ เสียใจนำเด้อพี่น้อง อืม ยายปลูกเองเพ่ของเพิ่นมันน่ะ ของยายเองเหรอ ซึ่งเสียดาย เสียดายผัก อืม เสียดายผักพี่น้อง ผู้ใดเคยกินเนี่ยผักนี่พี่น้องคอมเมนต์นะนี่เด้อพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้ออืมสบาย หมักทั่ว
สุดหน่อยเลย
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง เอาบ้านสวัสดีนะ กินข้าวก่อน อิหยังก็ เอามาเดี๋ยวพอบ้านกินกับปุ้นได้ป่ะเนี่ย ลองกินบ่ พริกในกระโปเลยพี่น้อง
เบิ่งเดี๋ยวอายคน เป็นไง
ขอตัวกันเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายกับกับนี่ก็คือกันมันก็ถือ อิริยาบถไม่เหมือนกัน ขอตัวเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ